กลิ่นไอของทางภาคอีสาน ดังคำกล่าวที่ว่ามาเยือนถิ่นดินแดนแคว้นอีสาน มีลำธารท้องนาและป่าเขา ธรรมชาติวาดฝันอันพลิ้มเพลาที่หมองเศร้ากับกลางมลายพันธุ์ครับ เป็นกลิ่นไอที่บ่งบอกนะครับถึงเอกลักษณ์และก็อัตลักษณ์ของพี่น้องชาวภาคอีสานได้อย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวครับ และอีกหนึ่งภูมิภาคที่เราจะพาทุกท่านไปพบและสัมผัสครับ กลิ่นไอของท้องทะเลและหาดทรายครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปล่องใต้ด้วยกันครับ ผลงานเพลงแรกที่เราจะพาทุกท่านไปพบและสัมผัสกับกลิ่นไอของพี่น้องชาวภาคใต้ เป็นผลงานเพลงที่มีชื่อว่าน้ำตาโนราครับ ผลงานเพลงที่นักแสดงโนราต้องมาเสียน้ำตาเพราะความรักที่ไม่สมหวัง ต้นฉบับขับร้องไว้คือ คุณดวงจันทร์สุวรรณีครับ และวันนี้ผู้ที่จะขับร้องคือ พนักงานราชการหญิงอนงสุดประเสริฐ สำหรับการแสดงทางภาคใต้ที่เราจะนำมาฝากทุกท่านครับ มีชื่อชุดการแสดงว่ารำตาลีกีปัดครับ รำตาลีกีปัดเป็นศิลปะการแสดงพื้นเมืองของทางภาคใต้ ที่ใช้พัดประกอบการแสดงร่วมกับเพลงครับ ที่มีความไพเราะน่าฟังลีลาท่ารำจึงอ่อนช้อย และเป็นการแสดงที่แพร่หลายในหมู่ชาวไทยมุสลิม โดยเฉพาะในจังหวัดปัตตานี นอกจากนี้ครับยังได้นำไปเผยแพร่ในต่างประเทศ ในงานมหกรรมพื้นบ้านโลกอีกด้วยครับ และผลงานเพลงครับที่เรานำมาฝากผลงานเพลงที่3นะครับ ชื่อผลงานเพลงว่ายิ่งเย้ายิ่งร่อยครับนะครับ เป็นเพลงที่ฮิตติดชาร์ตอยู่ในขณะนี้นะครับ ที่มีความหมายแปลว่ายิ่งเขย่ายิ่งอร่อยนั่นเองครับ ต้นฉบับขับร้องไว้คือคุณบ่าววีอาสยาม ผู้ที่จะขับร้องวันนี้คือสิบโทณัฐพัฒน์แก้วพรหมครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบและสัมผัสกับกลิ่นไอของพี่น้องชาวภาคใต้ เชิญรับชมครับ
เป็นเนอเป็นเนอพี่บ่าวเขียนจดหมายมาให้นี่ มาแล่ตาแล่ตา มาแล้ว แล่ดู จดหมายสีฟ้าจาหน้าถึงโน ราเพนครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นลายมือจำได้ แต่พอ เปิดอ่านน้ำตาก็พานจะไหล ข้อความขึ้นต้นลงท้ายความหมายคือเข้าขอ ลา จดหมายหลุดมือจบแค่นี้หรื รักเรา ทุ่มใจให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่า ปัดทิ้ง ง่ายๆเหมือนดังปัดทรายบนผ้า แค่เพียงจดหมายบอกลาส่งมาแทนหน้า ของเขา ความเศร้า ก้าวขึ้นเวทีสวมบทวันนี้ เป็นกินรีโดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเรา ร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลง ต่างคนก็ตรง กลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวดายถอดรูปโนรา น้ำตาก็ยังลินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใคร แล้วหนอ โน รา ความเศร้า ก้าวขึ้นเวที สวมบทวันนี้ เป็นกินรีโดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเรา ร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลง ต่างคนก็ตรง กลับบ้านเหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวดายถอดรูปโนรา น้ำตาก็ยังลินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใคร แล้วหนอ โน รา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้ด้วยนะคะ